เสียงกรี๊ดสนั่น วินาทีชาวระยองส่งแอปเปิ้ลให้ทิมพิธา งานนี้ถึงกับเขินแรง ยังคงเดินหน้าหาเสียงเลือกตั้งซ่อมช่วยลูกพรรคอยู่ในจังหวัดระยองอีกครั้ง สำหรับหนุ่มทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งก็ยังคงได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามในพื้นที่เหมือนเช่นที่ผ่านมา แต่สำหรับครั้งนี้อาจจะแตกต่างจากครั้งอื่นๆ เมื่อมีชาวระยองทำการเซอร์ไพรส์ให้กับตัวหนุ่มทิมพิธาเอง ในขณะที่หนุ่มทิมกำลังพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลไม้ของชาวระยองนั้น กลับมีชาวบ้านยื่นส่งถุงแอปเปิลขึ้นมาบนรถปราศรัย ก่อนที่คุณโยผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งจะส่งต่อให้กับหนุ่มทิมพิธาพูด แต่งานนี้ทำเอาหนุ่มทิมถึงกับสะดุ้งในความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้าน ที่แอบมีการแซวหนุ่มทิมด้วยแอปเปิลนั่นเอง
สำคัญแอปเปิลครับผม โอ้ยพี่พี่อะไรเนี่ย พอช่วงเวลาก็คิดว่าแอปเปิลเฉยๆนะครับไม่มีนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้น โอ้โหคนระยอง พี่ผมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณ ผมพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของพวกคุณคุณสร้างสรรค์เกินไปแล้ว เมื่อกี้ดูใน ติ๊กต็อก มีพรรคฟ้าพรรคคุกเก่งมาคุณยังเอาส้มมาให้เขา อันนี้ก็สร้างสรรค์แล้วอันนี้พรรคส้มมาใส่เสื้อสีส้มมาให้แอปเปิลนี่มันหมายความว่ายังไง ก็บอกอยู่ว่าโสดสนิทติดหมายนะ ปะโถ